โอเคครับเพื่อนๆสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่การทดลองเล่นแล้วกันสำหรับ Star Wars Outlaws นะครับ มันมีฟรี demo มานะครับผมโหลดเสร็จเมื่อกี้ Ubisoft Connect ใครอยากลองนะครับ ผมเพิ่งเห็นนะครับว่ามันมีให้ลองลองเล่นอ่ะลองกันหน่อยนะครับ Star Wars Outlaws นะครับเป็นภาคที่ยังไม่ลง Xbox Pass เลย ผมก็รอเล่นอยู่เมื่อไหร่มันจะฟรีนะครับ อันนี้เล่น demo ฟรีไปก่อนแล้วกัน มันลองดูหน่อยที่เป็นไงนะครับ เพิ่งติดตั้งเสร็จเมื่อกี้เลยนะ ลองดูหน่อยมา ลองเล่นดูสิ ไม่รู้ว่าเฟรมเฟิร์มจะเป็นยังไงบ้างจะได้เท่าไหร่นะครับ อ่ามันติดตั้ง DirectX แป๊บหนึ่งมันลองมันลอง สเปคที่ผมใช้ในการทดสอบลองตอนนี้นะครับเพื่อนๆ เหมือนเดิมครับ Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี RAM เก้าสิบหก กิกรอบนี้นะครับผม Klevv นะครับ อาร์ โอ จี Certified บัตหกพันสี่ร้อย นะครับ พอใส่ สี่ แถวปุ๊บ มันมันใช้เขาเรียกว่าบัสสูงไม่ได้ต้อง drop ลงมานะครับ ถ้าจะใส่แบบ สี่ ตัว สี่ แถว ไม่เหมือนตอน สอง แถวที่เป็น สี่สิบแปด กิก มัน เจ็ดพันแปดร้อย ได้ ตอนนี้ต้อง drop ลงมาเป็น หกพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์แทนนะครับ ผมใส่ สี่ แถวแล้วตอนนี้ เก้าสิบหก กิก อ่ะ สเปคตามข้างบนเนี่ยนะครับ อย่างที่เห็นนะ อาร์ โอ จี Klevv นั่นแหละ เก้าสิบหก เออ ตามนั้น frame rate ตามนั้น โอ้โห Intel Support นะครับเกมนี้ ชัดเจนมาก แล้วก็ข้างบนครับ พระเอกของเราฮะการ์ดจอ ASRock นะครับ ของเจ๊แกนั่นแหละ อาร์ เอ็กซ์ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที สี่ เค นะครับ ดูซิว่าปรับสุดเฟรมมันได้เท่าไหร่ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน อยากรู้ว่าเครื่องผมเนี่ยมันเป็นยังไงมันไหวไหม เราจะปรับสุด สี่ เค Star Wars Outlaws ผมอยากเห็นกระตานะครับ เดี๋ยวเกมนี้จะเอาไปทดสอบ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti วี เอส ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti ด้วยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง เอาละมา Setting ครับ ธีมสีนี่คล้ายๆแบบเกมอะไรนะ อ่ะเดี๋ยวปรับจอก่อน Exclusive สี่ เค ร้อยยี่ปลดล็อก Cinematic อะไรของเขาวะ อ่ะ V-Sync อ่ะ Apply ไปสักทีนึงก่อน อือหือ อะไรวะเนี่ย Frame Rate Limit ไม่ต้อง อะไรวะ อันนี้ไม่น่าจะต้อง โอ้ เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ สาม โอเค โอเค เอฟ เอส อาร์ สาม อยู่เลยนะครับ โอเค frame gen ของของเจ๊แดงเปิดปุ๊บ Ray Tracing อ่ะเปิดไม่ได้ โอเค เขาไม่ให้เปิดก็ไม่เปิด อ่ะเต็มที่ มีอะไร อ่ะ สูงสุดแบบ Ultra Quality โอเค อ่ะ สุดได้เต็มที่เท่านี้ก็โอ้ Native เอ เอ อ่ะ จัดไป โอเค สุดหมดยังเนี่ย อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อ ปรับทรงปรับแสงอะไรอย่างงี้ อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ตัวเลือกฟังก์ชันปรับสุดทุกอย่างนะครับเพื่อนๆ มันล็อกเฟรมปะเนี่ยทำไมมันมันนิ่งที่หกสิบ อ่ะ ลองลองดูก่อน ลองดูก่อน อันนี้อะไรเนี่ย Fix Upscale Mode นู่นนี่นั่น นั่นคืออะไร อ่ะเอาตามนี้ ปึ๊บ อ่ะ มีอะไรอีก มี อ่า มี option กราฟิกด้วย โอ้ Ultra ครับ Cinematic On ครับ Ultra โอเค Motion Blur ไม่เอาแค่นี้พอ อาร์ ที เอ็กซ์ Direct Write นี่นายจะวางยาการ์ด เอ เอ็ม ดี ป่ะเนี่ย เฮ้ย รองรับ เอ็ม เอส ไอ Mystic Light ด้วยนะ เปิดปุ๊บมันจะ sync แสงกัน เพื่อ <laughs> โอเค ยังไง ตั้งสุดหมดแล้วยังไงต่อ มันเป็น demo อยู่เลยครับ demo version อะไรเนี่ย อะไรวะแปด แปดสี่เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่สองโอเค อ่ะ ทำไมดูเฟรมน้อยจัง จริงปะเนี่ย อันนี้เราตั้ง สี่ เค แล้วเราปรับสุดทุกฟังก์ชันนะครับ นี่เราโดนวางยาหรือเปล่าเนี่ย เราเปิดหมดแล้วนะ ฟอกเฟิร์ก อะไรเนี่ย อู้มันมีฟังก์ชันอีกเหรอเนี่ย มันมีในส่วนของ Advanced อีกนะครับ เฮ้ย ไหววะเนี่ย ไหววะเนี่ย <laughs> อุ้ยยังจะมีฟังก์ชันลึกลับอีกเหรอ นี่มันมีฟังก์ชันซ่อนอีกนะครับ โอ้โห มี Ray Tracing เป็นตับเลยอะตรงเนี้ย โอ้ย Ray Tracing เป็นตับเลยอะไหวไหมนะ อ่ะ เดี๋ยวผมเบาเบาเพลงแป๊บนึงโหเพลงลั่นมากเลย เพลง Star Wars อย่างลั่น อ่ะ ขอลดแป๊บนึง สักหกสิบอ่ะ โอเค มีฟังมีฟังก์ชันซ่อนที่ Advanced อีกนะครับ ต้องดูดีๆนะเนี่ย เลือกเซตค่าเนี่ย สุดไม่สุด อ่ะ ได้แล้วนะ ถอยไป อ่ะ เพื่อนๆ ใครเล่น Star Wars Outlaws นี่ ตรงนี้นะ มันมีฟังก์ชัน Advanced Graphic นะ อย่าลืมเข้าไปเลือกกันเมื่อกี้ อ่ะ สุดทุกอย่างแล้วเนาะ เท่าที่ตั้งได้มา ลองดูที่เป็นไง ทำไมผมว่ามันตึงๆนะเนี่ย frame rate อะ ไหวเปล่าวะเนี่ย การ์ดจอ เอ เอ็ม ดี นี่โดนวางยาปะเนี่ย Intel ผมโบ๊ะมาเลยเมื่อกี้ อ่าตอนนี้มีเสียงแทรกเข้ามาเข้ามาเลือกตรงเลือกตั้งอะไรกันไม่รู้นะ อ่าให้เขาหาเสียงกันไป เฮ้ยอะไรเนี่ยเปิดมาที่ เฮ้ยเฟรมได้ไม่เยอะนะเว้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นนะเนี่ย เฟรมสี่สิบกว่าเองเหรอเฮ้ยจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย เฮ้ยขับยานขับยานนี่ลองเล่นครับลองเล่นบูท วาร์ปป่ะเปิดวาร์ปเปิดวาร์ปรหัสอะไรเปิดวาร์ป พุ่งมาเลยรหัสอะไรจะพุ่งไป ไปครับกด X อะไรวะเนี่ย ไปสุดท้ายแกก็เลือกที่จะ control ตัวเองอยู่ดีให้ฉันฝึกเล่นทำไมพี่ frame rate โดดลงมา สามสิบสี่สิบ นะครับ อาร์ เอ็กซ์ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที นะครับถ้าไปเล่น มาดูกันครับ ผมเห็น frame rate แล้วอ่อนใจเลยวะ มันกินเวอร์ไปปะเนี่ย ผมว่ามันกินเวอร์ไป เพื่อนๆสังเกตที่แรม ยี่สิบสอง กิกกว่าๆตอนนี้ สี่ เค ปรับสุดทุกอย่าง อุณหภูมิการ์ดจอ ห้าสิบเก้า ห้าสิบ อะไรเนี่ย
Name's Haas,
อู้
our heavy.
ตอนนี้เท่าที่ผมดูจาก ภาพนะมันไม่ได้สวยนะ
He almost took out two Imperial squads using nothing but their own weapons.
มันกินสเปค เยอะจังวะ ผมว่ามันกินเวอร์วังอลังการเกินไปหรือเปล่า
I cannot confirm the validity of that story.
He's a legend with a blaster N D, and we need him if we want any chance of getting out of Sliro's vault alive.
มัน port มาไม่ดี แน่ๆ อ่ะ
Haas was recently arrested by a small-time sheriff for looting vaporators.
cutscene โอ้โหยี่สิบกว่าเฟรมแล้วภาพอย่างนี้เนี่ยนะ
Not very legendary.
ภาพ ผมว่าภาพมัน
With his rep, he probably planned it.
ไม่ได้หนีไอ้ภาค
Possible.
Fallen Jedi อะไรที่เราเล่นเลยเนี่ย
What, you don't trust Jaylen's people?
I don't trust anyone.
ว่ามัน เวอร์ไป
Ah, not even me?
อะไร
That's fair.
ผมก็เป็นยุกยิกไงไม่รู้ <laughs> ทำไมมันดูกินเวอร์วังอลังการงานสร้างกันอะวิ เล่นแล้วเหรอโอ้ยอะไรเนี่ยสิบยี่สิบเฟรมสิบเก้า
Gonna head out.
เฮ้ยมันกินเวอร์จังวะมันมีอะไรที่มันกินเนี่ยผมยังไม่เห็นมันมีอะไรที่มันกินดูจากภาพเนี่ยฮะ โบ ลงยานมาสวยเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยแต่มันก็ไม่ได้สวยมากนะ เฮ้ยมันกินเวอร์ไปเปล่าเนี่ยอะไรยี่สิบหกเฟรมเหรอฮะ นี่คือ Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี แรมเก้าสิบหกกิกอย่างที่เห็นนะไม่ได้ โกหก
Put us down near where Haas was arrested.
กินไปแล้วยี่สิบสี่กิกนะครับ ปรับสุดทุกอย่างเนี่ย
Should be able to find the sheriff. Cut a deal.
frame rate ยี่สิบหก โอ้โห ยังไง <laughs> ตอนเดินเดินยี่สิบเจ็ดอ่ะดีขึ้นมานิดนึง เฮ้ยมันทำไม อะไรมันกินเยอะจังวะเดี๋ยวดูที่ ผมว่ามัน มันไม่น่ากินเยอะจริงๆเดี๋ยวนะเขาดูดิ setting setting ขออีกที ขออีกที <laughs> สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Cinematic Unlock นี่คืออะไรวะเนี่ย ถ้าล็อกอะ ล็อกไว้คืออะไร ล็อกสามสิบเฟรมเหรอ ไม่รู้ลองก่อน ลองกดดิปึ๊บปึ๊บ มีผลไหม มีผลกับเฟรมไหม ไม่มีผล รู้สึกเหมือนเดิม
Great. Is the town supposed
หนักไปไหม ถามใจเธอดู นะครับ ไหนเขาดูดิ เออมันล็อกอยู่ใช่ไหมอ่ะปลดล็อกเหมือนเดิม อ่ะผมอยากรู้มันหนักอะไรเนี่ย มันหนักอะไร มันวางยาเจ๊เหรอ <laughs> วางยาเจ๊ เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ ก็เปิดแล้วนะ นี่นี่ขนาดเปิดแล้วเนี่ย <laughs> ทำไมเปิดจะขนาดไหนวะเนี่ย อันนี้เปิดแล้วนะครับ Frame Gen ก็ยังเปิดแล้วด้วยนะครับ นี่ผมยังไม่ได้เปิด Ray Reconstruction อะไรเลยนะครับเนี่ย อะไร Upscale เหรอ Fix อาจจะปิดล่ะ ผมว่าภาพมันหยาบมากเลยนะเว้ย ภาพมันหยาบมากอะ คือแบบมันไม่ควรค่าที่มันจะกินสเปคขนาดนั้นนะ นี่เขาทำมาเกมมาดีหรือเปล่าเนี่ย
be this empty?
อ่ะ
Don't know.
เฟรมเท่า เดิม
But keep sharp.
อุ้ยแต่แสงดีหน่อย แสงดี แสงดีแต่ว่าผมว่าภาพมันไม่ค่อยสวยอ่ะ มันเหมือนจะสวยแต่มันไม่สวย เออ ดูดิมันดูหยาบๆแห้งๆไงไม่รู้
Whoa, you're huge and
โอ้โหยี่สิบกว่าเฟรมนี่เล่นไม่ไหวนะครับเนี่ย
cute.
ตายเลยนะ ที่จริงเหรอ มันทำไมหนักขนาดนั้นนะ แรมการ์ดจอลืมบอกนะครับสิบหกกิกนะครับ เพื่อนๆนะครับ เฮ้ยผมว่ามันกินหนักไป อ่ะ มีอะไรอีก ทำอะไรได้อีก bias อะไรวะเนี่ย อุ้ย กินแรมไปสิบเอ็ดกิกกว่าเอง โอ้มันก็เหลือเฟือน่ะ อันนี้คืออะไรทำไมปรับไม่ได้ อ่ะ ลองก่อน เออ ปรับตรงนี้ มันกินเพราะว่ามันเป็น N N native ปะเนี่ย เดี๋ยวผมลองก่อนนะ performance ultra เอา ultra performance ดิ อันนี้แบบเบาสุด เฟรมขึ้นแน่นอน upscale แบบ ultra performance นะครับ ลองดิ เฟรมน่าจะขึ้น อ่ะ โหภาพหยาบมากแม่ <laughs> ลื่นขึ้น หกสิบ แต่ผมว่าภาพมันเละมากเลยนะ อะไรเนี่ย นี่มันเป็น demo ปะเป็นเพราะ demo ปะทำไมภาพมันเป็นอย่างนี้วะ ภาพคือรอยหยักหนักมากแม่ ultra performance นะ หนักมากแม่แม่ ฉากนี้ถือว่าเป็นฉากที่เป็น demo แล้วหนักหนักเอาการเพราะแสงเยอะ แสงเงาเยอะนะครับ ไม่ใช่เป็นกลางคืนนะเพื่อนๆนะ ไอ้อย่างนี้แหละหนักดี ภาพความโค้งบนนี้เละเทะเลย เละกว่าเมื่อกี้อีก ผมบอกเลยว่าเละมาก อ่ะ เมื่อกี้เราทางนี้ใช่ไหม เราจะไปทางนี้มั่ง มีอะไรอีกให้ปรับ performance อะไรอีก balance เอา balance นี่เอา balance นี่ไหนขอดูภาพดิ ทำมาเสร็จปะเกม เกมทำมาเสร็จปะเนี่ย <laughs> ปึ๊บ เฟรมมาที่ เฮ้ยมันล็อกหกสิบวะ เฟรมเหมือนจะอยู่ที่หกสิบ อ่ะผมจะลอง โอ้ยกินเยอะเกินสเปกอะ คืออะไรอะ อย่างนี้คืออะไร เหงยขึ้นฟ้าเอ้ยผมว่ามันล็อกเฟรมแล้วว่ะ ขนาดเหงยขึ้นฟ้าเฟรมยังไม่เพิ่มเลยคุณ มันเป็นไปได้ไง มันเป็นไปไม่ได้ ทำไมมันล็อกเฟรมวะเป็นเพราะ V-Sync เหรอเอาปิดดิปิดดิ อ่ะลองดูหลายๆทางหลายๆทาง ล็อกไหม อ่ะ เอออันนี้ไม่ล็อกละ V-Sync มาล็อกเฟรมไง เออเล่นลื่นขึ้นเฟรมมากกว่าเดิมแต่ไม่มากหกสิบปลายเจ็ดสิบหน่อยๆเล่นดีขึ้นนะครับแต่ว่า ถ้าเฟรมน้อยเนี่ยมีภาพฉีกกันบ้างอะ อ่ะเอาลองดูเท่าที่มันทำได้แล้วกันลองดูก่อน ผมอยากดูภาพที่มันสวยที่เขาว่ามันสวยมันสวยยังไงวะเนี่ย <laughs> มันสวยยังไงวะเนี่ยอ่ะ คุณภาพอันนี้น่าจะสูงสุด ถ้าเรื่องความคมอะ มาลอง ไป อ่ะเออดีขึ้น เหมือนตอนแรกอ่ะเหมือนว่าตอนแรกเราวิ่งไม่ถึงสามสิบใช่ไหมตอนนี้ห้าสิบกว่าอ่ะพอเล่นได้ อ่ะเอาเป็นว่านี่มันคือภาพสวยที่สุดเท่าที่มันทำได้ในตอนนี้แหละ ของการเซตค่าก็คือห้าสิบกว่า เฟรมน้อยเพราะว่าเจอ V-Sync ล็อกเฟรมนะครับจากเมื่อกี้ จริงๆแล้วผมรู้นะครับว่า V-Sync มันมันเหมือนทำให้มัน balance เฟรมมันจะไม่มากนักนะครับถ้าเปิด V-Sync แต่เราเน้นความ balance ไง ให้มันนุ่มนวลส่วนเรื่องตัวเลขอาจจะไม่กระชากขึ้นไปเยอะอะไรอย่างนี้แต่ว่า เน้นว่ามันทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วการ์ดจอตัวนี้ถ้าเราลองเล่นเมื่อกี้ไม่ถึงสามสิบแต่อันนี้เราเปิด V-Sync เออไม่ถึงสามสิบใช่ไหมตอนนี้ปิดละปิด V-Sync เฟรมก็มาห้าสิบ สี่เก้าพอเล่นได้ พอพอถูๆไถๆได้อยู่ เออพอเล่นได้ไม่ถึงกับลื่นมากแต่ก็เล่นได้ จากการเดินจากการวิ่ง ห้าสิบถือว่าพอได้อยู่ ลองดู โอ้ยห้าสิบกว่าเฟรมโถ เหมือนแสงจะดีกว่า Star Wars ไอ้ Fallen Jedi อะไรที่เราเล่นอ่ะดีกว่าไม่มากหรอกดีกว่านิดนึงแต่ผมว่ามันกินเวอร์หนักกว่าอีกอะ อ่ะคุยกันนี่เหรอ
You look lost.
อ่ะมีอะไร
Hey, I'm looking for a guy named Haas.
cutscene เลย เว้ย
You with the Hutts?
เอา F ข้ามใช่ไหมเอาลองข้าม
I'm with myself.
ดู
Then you...
อันนี้เรามาทดลองนะครับเรามาทดลองเพื่อนๆว่ามันจะประมาณไหน เอ้า
Oh, nice. Good teamwork.
We're not done.
เอ้าตายหมดเลยเหรอ
Hutts are like
อะไรเอ้า โอ้นี่ไง <laughs> ปืนเหมือนปืนเด็ก
Those guys really hate you, huh?
เล่นมาก
You get used to it.
หมดยัง
Let's talk in my office.
อ่ะ
Follow me.
อ่ะตอนนี้เฉลี่ยมันห้าสิบเฟรมโดยประมาณ อืม แต่พอ stop ปุ๊บ มายี่สิบกว่า <laughs> Cinematic Unlock นู่นนี่นั่น อ่ะผมดูอีกทีนะ Reflect มีอะไรบ้างวะเนี่ย ความสว่างของแสงนู่นนี่ เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ ก็เปิดให้แล้ว ยังได้แค่นี้อยู่เลยนะครับ อืม อันนี้เปิดไม่ได้ ไม่ไม่ใช่การ์ด NVIDIA Quality Ultra Quality น่าจะสวยที่สุด เออ เออ น่าจะ Native มั้งสวยสุดอันนี้ ถ้าเป็นเกมนี้นะ เกมนี้น่าจะ Native เอ เอ สวยสุด อ่ะ มาลอง Ultra Quality สูงกว่าเมื่อกี้นิดนึง ได้แค่ไหนลองดู มา โอ้ย frame rate จมลงไปเหลือสามสิบกว่าเฟรม
You deal with that a lot around here?
Any excuse the pesky guys that come after us.
คมกว่า นิดนึง คมกว่านิดนึง
Oh, well, good thing you're here then.
ดีกว่าเมื่อกี้นิดหน่อยแต่ผมว่าภาพ
Do what I can.
ที่ผมพูดได้ไหม ผมขอพูดนะ เท่าที่ผมพูดตรงๆนะครับเพื่อนๆ ใครที่มาดูอยู่เนี่ย พูดตรงๆเลย เท่าที่ผมลองเล่นทั้ง เอ เอ็ม ดี ตัวเนี้ย และลองเล่นมาแล้วสำหรับ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ อะไร ห้าพัน สี่พัน สามพัน หรือ เอ เอ็ม ดี อาร์ เอ็กซ์ เก้าพัน หรือว่าตัวเก่า ผมสัมผัสได้ว่า ภาพที่ได้จาก เอ เอ็ม ดี จะมีน้อยเยอะกว่าชัดเจนมาก เนี่ย อย่างเนี้ย ผมก็เห็นมันมีความยุบยิบยุบยิบยุบยิบ มันจะเหมือน เหมือนเจอฟิลเตอร์ที่มีความคุ้งกระพริบอยู่ตลอดเวลา มันจะแบบรัวๆ รัวๆอยู่ในภาพ ผมเห็นเลยนะเนี่ยบนจอ เพื่อนๆดูที่คลิปอยู่อาจจะอาจจะมองไม่เห็น ถ้าไม่ได้ดูจอใหญ่ ถ้ามันเล็ก หรือว่าจอโทรศัพท์อาจจะมองไม่เห็น แต่ที่ผมเล่นอยู่บนหน้าจออยู่ทุกวันผมจะมองเห็นสังเกตได้ด้วยตาเปล่า มันจะมีความเป็นเหมือน เหมือน ยุบยิบรัวๆอืม เมื่อวานผมสังเกต Call of Duty Black Ops หก เวลามันยืนถือปืน เวลาโหลดฉากเข้ามา จะ จะ จะไฟเนี่ย ถือปืน มันจะมีน้อย กระพริบ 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 การ์ด เอ เอ็ม ดี นะ จะมีเยอะ เยอะกว่า ปรับสุดแบบ แบบ เอ เอ็ม ดี นะ เยอะ แต่ถ้าเป็น NVIDIA น้อยจะน้อย มันจะคมกว่า ผมสัมผัสได้จริงๆ ผมพูดตรงๆนะ อันนี้ไม่ได้ขายให้ใครเลยนะ สัมผัสด้วยการเล่นเองทุกๆวันนะครับเพื่อนๆ ผมว่าภาพเหมือนว่าฟิลเตอร์กราฟิกของ เอ เอ็ม ดี มันจะมีน้อยเยอะกว่า อารมณ์เหมือนปรับสุดแต่มันไม่ได้สุดจริงๆ เออ อันนี้เราไม่ได้มาพูดขายการ์ดให้ใครเลยนะ ด้วยอารมณ์ของผมที่ดูอยู่ทุกๆวัน ลอง NVIDIA มาแล้ว ลอง เอ เอ็ม ดี การ์ดจอมาแล้วเนี่ย ผมเทียบเทียบภาพที่เคยเห็นด้วยความคุ้นตา ปรับสุดในแบบของมัน การ์ด เอ เอ็ม ดี Radeon เนี่ยมันจะมีน้อยกวน ยิบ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  แล้วก็ความคมเข้มมันไม่ค่อยมี เออ พูดอย่างนี้ดีกว่า แต่พอเป็น NVIDIA ปรับสุด มันจะคม มันจะใส มันจะไม่มีน้อยกวน มีก็มีนิดๆหน่อย แต่ว่ามันคมกว่าอย่างชัดเจนมาก ประมาณนี้ พูดตรงๆนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าอย่างว่าแหละ การ์ด เอ เอ็ม ดี อ่ะ ราคามันจะเบาใจกว่า เออ ประมาณนี้ สุดได้แบบเบาใจ สุดแบบ filter driver ของเขาเอง เออ ฟิลเตอร์แบบแสดงภาพออกมาสุดแบบเขา เออ ต้องพูดอย่างนี้ มันก็จะได้แบบประมาณนี้ อาจจะมีน้อยกวนๆหน่อย รอยหยักจะมีให้เห็น เพราะว่ามันไม่ได้ลบละเอียดมาก เออ อะไรอย่างเงี้ย แต่แลกด้วยเขาเรียกว่าราคาที่ เร้าใจกว่า เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เทียบเคียงกันถูกกว่า อันนี้ข้อดีของมันนะครับ สุดในแบบ เอ เอ็ม ดี จะมี ลักษณะที่เป็นน้อยรอยหยักจะเยอะกว่า เออ ประมาณนั้น แต่ว่าราคาดีกว่า แต่ถ้าเป็น NVIDIA สุดมันจะคม มันจะเข้ม มันจะใสกว่า น้อยน้อยกว่า แต่ก็แพงกว่า เออ ประมาณนี้ เอาประมาณง่ายดี ง่ายดี เข้าใจกันง่ายๆ เมื่อกี้เราปรับไปแล้ว เราปรับไปแล้วมันเหมือนแบบ อืม มัน มันก็ยังไม่โดนใจนะ อันนี้คงสุดจริงๆอะ Native เอ เอ ครับ Native เอ เอ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้คือสุดจริงๆแล้วอ่ะ สุดจริงๆ Native เอ เอ นะครับผม และเราก็เลือกเป็น VSync ไม่ล็อกเฟรม อ่ะ ตามนี้ อึ๊บ ป๊าบ นี่คือสุดจริงๆแล้ว การ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที ไม่ไหวจริงๆ เกมนี้เหมือนไม่ ไม่ไหว ถ้าจะเอาสุดแบบจริงๆ ไม่ไหวนะครับผม ไม่ไหว สุดแบบสุดๆอ่ะ ไม่รอด ผมบอกเลยว่าไม่รอด ตามนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ รับชมนะครับ เขาแห่เลือกตั้งกันเสียงดังนิดนึง ตามนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมันได้แค่นี้จริงๆ Star Wars Outlaws ผมว่ากินหนักไป หนักไป หนักไปสำหรับ อาร์ เอ็กซ์ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที ด้วยซ้ำ ต้อง drop ลงอะเล่นได้ เออ